สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่ศรัทธาต่อองค์พระศรีคเนศ บทสวดมนต์นี้สำหรับผู้ที่บูชาองค์พระศรีคเนศ พระวรกายสีขาว สีเขียว สีฟ้า และสีม่วงค่ะ บุคคลใดที่ต้องการความเจริญรุ่งเรือง และโมกษะ คือชีวิตที่มีความเป็นอิสระ เมื่อใดก็ตามที่ต้องการให้องค์พระพิฆเนศช่วยเหลือ ขอให้ท่องบทสวดนี้นะคะ โอมภักติคณปตเยนามหะ เรามาสวดมนต์พร้อมกันเลยนะคะ วันละ 9 จบค่ะ โอมภักติคณปตเยนามหะ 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 ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมหวังในจุดมุ่งหมายของชีวิต ด้วยโอม สำเร็จ สำเร็จ